สวัสดีค่ะทุกคน มาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปด้วยกันนะคะ มาดูข้อความจากไพ่วันนี้ที่จะสื่อถึงทุกคนกันนะคะ พลังงานวันนี้บอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ แต่บางครั้งคุณมีความที่แบบว่าแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณมากเกินไป กลายเป็นความระแวงมากเกินไป และทำให้ลดความมั่นใจในตัวคุณนะคะ ซึ่งพลังงานไพ่บอกว่าความระแวงอ่ะมันดี แต่ถ้าระแวงมากเกินไป มันทำให้ความมั่นใจอ่ะลดลง และไม่กล้าที่จะลงมือทำหรือไม่กล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรในสิ่งที่คุณกำลังคิดที่อยากจะทำอยู่นะคะ พลังงานไพ่อ่ะจึงบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ การที่คนเราทำอะไรครั้งแรก น้อยครั้งที่จะประสบความสำเร็จ บางครั้งการที่ลงมือทำครั้งแรก มันอาจจะเป็นความพัง มันอาจจะเป็นความล้มเหลว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้รับมันคืออะไรรู้ไหมคะ ความกล้าค่ะ กล้าที่จะลงมือทำนะคะ และความพยายามที่คุณเอาชนะความกลัวในใจของคุณ เนี่ยนะคะ มันคือสิ่งที่คุณได้รับนะคะ เพราะแท้จริงแล้วอะนะคะ สิ่งที่มันแบบเป็นกรอบที่ทำให้คุณน่ะ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หรือไม่กล้าที่จะเริ่มต้น หรือไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบความอาย อายที่จะผิดพลาด อายที่จะล้มเหลว อายต่อสายตาคนอื่น เลยเป็นในลักษณะที่ยังไม่กล้าลองทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ยนะคะ บางครั้งอาจจะต้องบอกกับตัวเองใหม่นะว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ ไม่มีใครหรอกที่จะมาให้ความสนใจหรือโฟกัสชีวิตของเราหรือชีวิตของคุณน่ะตลอด 24 ชั่วโมง เพราะทุกคนต่างโฟกัสชีวิตของตัวเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะบอกกับตัวเองก็ได้ หรือคุณอาจจะบอกกับตัวคุณเองอะว่า ฉันทำเพื่อเติบโตและเรียนรู้ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นเลย ไม่ลงมือทำครั้งแรก แน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถึงจะเก่งแค่ไหน แต่ไม่ได้นำเอาความเก่งหรือความรู้ที่มีอะไปเริ่มต้น มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้คือความจริงนะคะ พลังงานของหัวใจกุหลาบเนี่ยบอกว่าถึงบางครั้งมันจะพัง ถึงบางครั้งมันจะล้มเหลวนะคะ จงบอกกับตัวเองว่า ฉันกล้าที่จะเอาชนะ ความที่ฉันเคยอายในการที่จะล้มเหลว ความที่ฉันกลัวในการที่จะผิดพลาด เพราะตอนนี้แปลว่าพอคุณกล้าที่จะเริ่มต้นแล้ว พลังงานนี้บอกได้เลยว่า คุณกำลังเติบโตอ่ะ คุณกำลังปลดล็อกตัวเองจริงๆนะ คุณกำลังเติบโต คุณกำลังเรียนรู้จากมันนี่แหละ กับการที่คุณได้เริ่มต้นในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้ในหัวของคุณน่ะ คุณอยากจะทำอะไร เพียงแต่มันมีสภาวะที่แบบแคร์ว่าคนอื่นจะมองว่าคุณเสร่อ แคร์ว่าคนอื่นจะมองคุณในลักษณะที่หัวเราะเยาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นพลังงานที่คุณยังไม่ได้ ปลดล็อกตัวตนของคุณจริงๆว่า ฉันกำลังเติบโตและเรียนรู้ ฉันกำลัง ที่จะเดินไปข้างหน้า ฉันกำลังจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่จึงบอกว่านะคะ เสียงของคนอื่นน่ะนะคะ ไม่ใช่เสียงที่จะมาตัดสินตัวคุณนะคะ เพราะในความเป็นจริงแล้วนะคะ ไม่มีใครที่จะมาสนใจชีวิตเรา ตลอด 24 ชั่วโมงหรอกค่ะ นะคะ อยากทำอะไรในตอนนี้นะคะ ลุยค่ะ ทำค่ะ นี่คือพลังงานไพ่ที่อยากจะสื่อถึงคุณนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานตัวตนของคุณสิ คุณอยากจะทำอะไรอ่ะ นะคะ เพราะดูคุณก็เป็นคนเก่ง แต่ยังมีความ ระแวง ความลังเลในการที่จะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ มาดูกัน โอ้โอ พลังงานดีมากเลยอะเห็นไหม 9 เหรียญ The Strength คุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะ หรือเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ พลังงาน 8 ดาบ เพียงแต่คุณอาจจะมีกรอบความคิด ที่มันเป็นตัวปิดกั้น ในการที่จะให้คุณเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะคะ มีพลังงาน 10 ถ้วยกับพลังงานของราชาไม้เท้านะคะ ถ้ามองนะ ให้เห็นชัดน่ะ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ การงาน การเงินธุรกิจหรือว่าสิ่งที่ทำอ่ะ มันเป็นไปได้ดีอ่ะ ถ้ามองคือคุณทำอะไรในลักษณะที่ ไม่ได้พึ่งพาคนอื่นน่ะ มีศักดิ์ศรีฉันลงมือทำด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่กรอบหนึ่งที่คุณกลัวก็คือ ถ้าคุณลองทำอะไรใหม่ๆ ในลักษณะที่มันแตกต่างจากสิ่งที่คุณทำอยู่ เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่คุณอาจจะทำมาเป็นระยะเวลา 8 ปี 9 ปี แล้วคุณอยากจะลองเปลี่ยน แต่คุณกลัวว่ามันจะล้มเหลว กลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะ กลัวว่าคนอื่นแบบจะมาคอยนั่งจับผิด ซึ่งแท้จริงก็อย่างที่ไพ่สื่อแหละนะคะว่า ในความเป็นจริงอ่ะไม่มีใครที่จะมาสนใจชีวิตเราหรือชีวิตคุณตลอด เวลาค่ะนะคะ จงลงมือทำจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเชื่อว่าด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดและประสบความสำเร็จมาอยู่แล้วนะคะ การที่คุณจะทำอะไร ก็เชื่อว่าคุณหาข้อมูล มามากพออยู่แล้ว เพียงแต่ขาดความมั่นใจในการที่จะเริ่มต้น เพราะกลัวจะถูกมองว่าเสร่อ เพราะกลัวจะถูกมองว่า ทำแล้วผิดพลาดทำแล้วล้มเหลว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นบอกกับตัวเองว่า ฉันกำลังที่จะเติบโตและเรียนรู้ จงลงมือทำนะคะ มองว่าพลังงานหลักๆนะมันเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่าฉันเก่งทุกด้านนะแต่ความรัก ยังไม่ไปไหนเลย บางทีมันอาจจะสื่อถึงกลัวว่าถ้าเดินเข้าไปรู้จัก หรือทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งกลัวจะถูกปฏิเสธ ทั้งๆที่เป็นคนที่บอกกับตัวเองว่าฉันก็คนแบบ สมบูรณ์อะ perfect อะ แต่ก็กลัวที่จะถูกคนคนนี้ปฏิเสธเหลือเกิน ก็เลยได้แต่นิ่งนะคะ อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่เริ่มต้นที่จะพูดที่จะสื่อสาร นะคะ แน่นอนโอกาสน้อยมาก ที่เขาจะรู้จักชื่อคุณ โอกาสน้อยมาก ที่เขาจะรู้ว่าคุณสนใจเขาคุณอยากจะรู้จักเขานะคะ ซึ่งก็เชื่อว่า ถ้าคุณกล้าที่จะไปทักเขารู้จักเขาสื่อสารกับเขา อย่างน้อย เขาได้รู้จักว่าคุณเป็นใครค่ะ คุณเอาชนะความกลัวได้ละ คุณกล้าที่จะทำละ อันนี้มันคือความสุขที่มันเกิดขึ้นก็คือ กล้าที่จะ ลงมือทำกล้าที่จะทำ สิ่งนั้นในสิ่งที่คุณอยากจะทำเอาชนะใจตัวเองได้แล้วในตอนนี้ อันนี้ คือพลังงานที่ไพ่บอกนะคะ ทีนี้มาดูสิว่าพลังงานรอบๆตัวคุณ หรือสิ่งที่คุณสนใจเนี่ย นะคะ มันมีพลังงานอะไร ที่มันทำให้คุณแบบว่า ยังรู้สึกลังเลยังรู้สึกกลัวนะคะ มาดูกัน หนึ่งเหรียญเห็นไหมนะคะ บอกได้เลยว่ามันเป็นพลังงานที่ไพ่บอกว่า แท้จริงแล้วในความเป็นจริงนะคะ ทุกคนต่างโฟกัสชีวิตของตัวเองค่ะนะคะ จงให้ความสำคัญกับสายตาคนอื่นให้น้อยลง ถ้าคุณอยากจะทำอะไรแล้ว มันไม่ผิดศีลธรรมอยู่ในความถูกต้องนะคะ ลงมือทำค่ะ เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะ ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณอยากจะรู้จักใคร เดินเข้าไปทักทาย หรือพยายามหาวิธีที่จะเข้าไปสื่อสารกับเขาค่ะ นะคะ เนี่ยแต่คุณยังมีความลังเลอยู่นะคะ เพราะว่าด้วยหนึ่งละที่ผ่านมาคือเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไง ไม่อยากจะให้คนอื่นมองว่า ในเมื่อคุณเก่งแทบทุกด้าน ผ่านมาทุกอย่างประสบความสำเร็จ แต่พอมาเริ่มเปลี่ยนเส้นทางใหม่ทำอะไรใหม่ๆ แล้วล้มเหลวหรือผิดพลาด กลัวคนอื่นจะมองว่าเฮ้ยเก่งไม่จริง อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าคุณคิดในลักษณะนี้นะคะไพ่บอกว่า จงบอกกับตัวเองว่าทุกคน ไม่ได้มาคอยจับผิดชีวิตคุณตลอดเวลา ไม่ได้มาสนใจชีวิตคุณตลอดเวลา เพราะฉะนั้น จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณจะทำกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำอ่ะขอแค่ถูกต้อง นะคะ ตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบ จริยธรรม ลงมือทำค่ะนะคะ เนี่ยจัดการนะคะ คือความลังเลให้ลดลงนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนเก่งที่เป็นไอดอลของหลายๆคนนะ ถ้ามองดูเพราะมีพลังงานของ The Empress ไง บางทีอ่ะหลายๆคนอ่ะเขาก็อยากที่จะรู้จักคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณอยากที่จะเข้าไปคุยกับใครเนี่ยนะคะ เข้าไปคุยค่ะ เข้าไปทำความรู้จักค่ะ หรือ อยากจะ ขยาย อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ลงมือทำค่ะ ถ้าไม่ลงมือทำ ก็ไม่ได้เรียนรู้ก็ไม่ได้เติบโตนะคะ บางครั้งมันอาจจะพังแหละ บางครั้งมันอาจจะล้มเหลวแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้คืออะไรรู้ไหม ความกล้าค่ะ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะชนะตัวคุณเอง เมื่อคุณมีครั้งแรก คุณผิดพลาด คุณล้มเหลว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้บอกกับตัวเองคือ ฉันกล้าที่จะลงมือทำ และครั้งต่อไปอ่ะ มันจะทำให้คุณได้รู้ว่า สิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปในครั้งแรกอ่ะ มันถูกหรือมันผิด พอมาทำครั้งต่อไปอ่ะ ถ้ามันดีคุณทำต่อ ถ้ามันเป็นความพังหรือความล้มเหลว คุณก็จะได้รู้ว่าวิธีนี้มันไม่ work นั่นแหละ นะคะ มันคือสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองว่า มันคือสิ่งที่ฉันเรียนรู้และฉันกำลังจะเติบโต เนี่ยนะคะ คือพลังงานไพ่ที่แบบสื่อถึงคุณน่ะ ไพ่อยากบอกอะไรต่อนะคะ พลังงานของเด็กถือดาบเนี่ย เป็นพลังงานที่บอกชัดเจนนะคะว่า อยากจะประสบความสำเร็จ อยากได้อะไรตามที่เราคาดหวังแน่นอน มันต้องมีการเริ่มต้นค่ะ สมมุติเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะยิงศรธนูแบบให้ตรงเป้าอ่ะ แน่นอน ต้องมีการฝึกฝนค่ะ ใช้ระยะเวลากว่าที่จะตรงเป้าหมายนะคะ อันนี้คือในความเป็นจริงเลยแหละเนาะนะคะ พลังงานต่อมานะคะ ก็คือพลังงานของ1ถ้วย คือมันเป็นความรู้สึกที่ถ้าเราได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ มันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเอาชนะใจตัวเองได้อะแต่ก่อนมันอาจจะเป็นพลังงานที่ตีกรอบกับตัวเองเนาะว่าด้วยความที่แบบว่าเคยทำสิ่งสิ่งหนึ่งมาแล้วอะเป็นระยะเวลานานอาจจะ7ปี8ปีแหละ แล้วมันมีไอเดียหรือว่า มันมีความคิดที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำสิ่งนี้ หรือมันอาจจะเป็นพลังงานในลักษณะที่แบบประสบความสำเร็จมาทุกๆด้านนะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะเฮ้ยทำไมเราถึงไม่กล้าเลยอะเราอยากจะรู้จักคนคนนี้จังเลย ซึ่งก็เชื่อว่าการที่อยากจะสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอะ แน่นอนตัวคุณเองอะจะต้องมีข้อมูลแหละว่าเขาเป็นใครนะคะ แต่ขาดความมั่นใจหรือความลังเลในการที่จะทำความรู้จักในการที่จะ พูดทักทายเป็นในครั้งแรกเท่านั้นเองนะคะ ถ้า คุณไม่กล้าที่จะเข้าไปทัก แล้วเมื่อไหร่ล่ะ จะได้เริ่มต้นคุยจริงไหม เพราะอย่างน้อยนะคะ การที่ได้เริ่มต้นเข้าไปคุย เข้าไปทัก เขาก็รู้จักชื่อคุณ และมันก็จะเป็นการเริ่มต้นได้พูดคุยได้รู้จักกัน บางทีอ่ะในการที่เรารู้จักใครสักคนหนึ่งมันอาจจะไม่ได้จบในลักษณะที่แบบ ต้องเป็นคนรักกันเสมอไป บางทีอาจจะเป็นมิตรภาพหรือเป็นเพื่อนกันในอนาคต ก็เป็นได้นะคะ ตัวเนี้ยคือพลังงานไพ่ที่สื่อว่าอย่างน้อยคือมันเป็นในสภาวะที่คุณเอาชนะใจตัวเองอ่ะมันจะเป็นความสุขที่แบบเกิดขึ้นและ มันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณน่ะ พอครั้งต่อไปอ่ะมันจะทำให้คุณมองย้อนกลับมาครั้งแรกของคุณว่า ก็เคยผ่านมาแล้วนี่นะคะ พลังงานของ The World นะคะ มองว่ามันเหมือนเป็นพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณนะคะ คุณมีความรู้ คุณมีประสบการณ์ คุณออกแบบเลือกเส้นทางชีวิตของคุณแล้วนะคะ จงกล้าที่จะเริ่มต้น เพราะในความเป็นจริงแล้วนะคะ ชีวิตมันจะสมบูรณ์แบบจริงๆในสไตล์ของคุณก็คือ มีการเริ่มต้น มีความพัง มีความผิดหวัง มีความล้มเหลว แต่ใดๆแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณน่ะ ได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต ประสบการณ์นี้แหละ มันจะนำพาทำให้ชีวิตคุณน่ะ มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราอ่ะมีความพัง มีความล้มเหลว นั่นสื่อถึงว่า เราจะมีความระมัดระวังมากขึ้นในครั้งถัดไป และมันก็จะทำให้เราอ่ะ ใกล้เส้นชัยในสิ่งที่เราอยากได้อยากทำมากขึ้นนะคะ มาดูต่อนะคะ เห็นไหมเนี่ยพลังงานสี่ไม้เท้านะคะ สิ่งนี้แหละมันจะนำพามาซึ่งความมั่นคงนะคะ มันจะนำพามาซึ่งความมั่นคงเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ นั่นบอกได้เลยนะคะว่าเมื่อมันมีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำเนาะแน่นอนการเริ่มต้นและระหว่างทางมันมีความพังความผิดหวังความล้มเหลวความเสียใจแหละ แต่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณเติบโตแล้วก็เรียนรู้แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดูสมบูรณ์แบบ เพราะเราได้เรียนรู้รสชาติของชีวิตมาไงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลย มีความกลัว ทุกอย่างมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลง นะคะ เพราะเชื่อว่าเมื่อมาถึงจุดที่แบบว่าผ่านความล้มเหลว นะคะ ผ่านความผิดพลาด พอมาถึงนะจุดจุดหนึ่งอ่ะ มันจะได้แบบมีความรู้สึกที่แบบภูมิใจว่าฉันผ่านมันมาได้ละ ฉันแกร่งในระดับหนึ่งละ และฉันพร้อมที่จะไปต่ออีก step หนึ่งละนะคะ นี่เห็นไหม ราชาถ้วย มันเป็นพลังงานที่สื่อถึงความภูมิใจอะทั้งๆที่บางทีอะมันอาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จ 100% หรอก แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสัมผัสได้ก็คือความกล้าที่คุณเอาชนะความกลัว หรือว่าความอายหรือเอาชนะกรอบ ที่คุณอาจจะเคยตีกรอบในหัวหรือในความคิดของตัวเองว่า คุณเก่งในทุกๆด้าน ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ถ้าจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ กลัวว่ามันจะล้มเหลว กลัวว่ามันจะผิดหวัง กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเก่งไม่จริงนี่นา หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองในลักษณะที่แบบหัวเราะเยาะฉันหรือเปล่า ฉันทำมันผิดพลาด ฉันไม่ประสบความสำเร็จ อะไรประมาณนี้ ซึ่งในความเป็นจริงก็นั่นแหละนะคะ คนส่วนใหญ่น้อยนะคะ ที่แบบจะมาโฟกัสหรือว่ามาคอยใส่ใจชีวิตคุณจริงๆอ่ะ เพราะเขาก็มีชีวิตของเขาที่จะต้องโฟกัสเหมือนกัน นะคะ มาดูต่อซิในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีความหวังที่อยากจะทำอะไรอ่ะนะคะ จงทำตามความหวังและความฝันของคุณโฟกัสค่ะนะคะ ให้มันเป็นแรงผลักดันนะคะ และสิ่งหนึ่งที่มันจะช่วยวินัยค่ะ เพราะวินัยอ่ะมันจะทำให้คุณทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอ และทำมันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะเชื่อว่ามันก็จะมีบางวันบางอารมณ์แหละ ที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยท้อ ไม่อยากที่จะทำสิ่งนั้นเลย แต่คำว่าวินัยอ่ะมันจะทำให้คุณน่ะต้องทำสิ่งนั้นตามแผนที่คุณวางไว้นะคะ มาดูต่อสิ พลังงานของ3ไม้เท้าแล้วก็พลังงานของ9ถ้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณมีความฝัน คุณมีความหวัง คุณทำมันอย่างต่อเนื่องด้วยความมีวินัยนะคะ และสิ่งที่คุณจะเจอต่อมาคืออะไร คุณจะเห็นว่าเป้าหมายชีวิตของคุณน่ะอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ มันจะต่างจากครั้งแรกที่คุณรู้สึกใช่ไหม ครั้งแรกที่คุณรู้สึกอยากจะทำอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณอาจจะมีในความคิดหรือว่าในหัวของคุณเนี่ยนะคะ มันคือความกลัว กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าคุณไม่เก่งพอ กลัวคนอื่นจะหัวเราะเยาะ กลัวสายตาคนอื่นที่มองมาที่คุณ ซึ่งแท้จริงแล้วอ่ะ เขาอาจจะแค่มองมา เขาอาจจะไม่ได้แบบใส่ใจหรือว่าให้ความสำคัญกับชีวิตคุณน่ะ มากถึงกับต้องมาคอยจับผิดอ่ะ เพราะก็เชื่อว่าตัวพวกเขาเองอ่ะ พวกเขาก็ต้องไปโฟกัสชีวิตของพวกเขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มที่จะกล้าลงมือทำอ่ะ แม้ว่าจะไม่เคยทำมาก่อน แม้ว่าจะมีความกลัว แม้ว่าจะมีความไม่มั่นใจ แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำครั้งแรก สิ่งหนึ่งคือคุณเอาชนะใจตัวเองนะคะ แม้ระหว่างทางจะเจอความผิดหวัง จะเจอความล้มเหลว จะเจอความพัง แต่นั่นมันคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และมันทำให้คุณเติบโต มันทำให้ใจคุณเข้มแข็งมากขึ้น มันทำให้ใจคุณแกร่งมากขึ้น มันทำให้คุณรู้สึกว่าจุดที่ดิ่งปัญหาที่เข้ามา ความเสียใจที่เคยได้รับ ความผิดหวังที่เคยเจอ ก็เคยผ่านมาแล้ว คุณยังผ่านมันมาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้มันเหมือนกับคุณมองเห็น และบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย เป้าหมายและความฝันมันอยู่ไม่ไกลนี่ เพราะฉะนั้นนะคะ จงยอมรับความเป็นจริงแล้วก็เนี่ยนะคะ เก็บความสุขระหว่างทางค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายจงเก็บความสุขระหว่างทางนั้นเถอะ เห็นไหม The Sun นะคะ ซึ่งถ้าคุณทำในลักษณะเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเชื่อเถอะค่ะนะคะ เป้าหมายของคุณน่ะ มันคือการที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าเนี่ยแหละ คือชีวิตที่แบบมีชีวิตชีวา ทำไมถึงบอกว่าคือชีวิตที่มีชีวิตชีวา เพราะหนึ่งล่ะนะคะ มันได้รับรสชาติชีวิตแบบ ทุกอย่างมาแล้วไง นะคะ คุณลองนึกดูว่าถ้ามันมีแต่ความกลัวนะ แล้วไม่กล้าที่จะเริ่มต้น ไม่กล้าที่จะลงมือทำ กลัวความผิดหวัง กลัวความล้มเหลว ชีวิตไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็จะอยู่แค่นั้นน่ะ นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่ากล้าที่จะทำ กล้าที่จะเริ่มต้น นะคะ อาจจะผิดหวัง อาจจะล้มเหลวตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยอ่ะ คือแบบพังอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าเนี่ย ความฝันฉันยังมี ความหวังฉันยังมี อย่างน้อยก็ได้กล้าละ เอาชนะใจตัวเองละ ฉันต้องทำมันอย่างต่อเนื่องสิ ด้วยความมีวินัย เนี่ย ทำมันไปเรื่อยๆนะคะ เป้าหมายมันแล้วในระหว่างทางคุณจะเห็นว่าเป้าหมายมันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆเผลอๆนะ ระหว่างกระบวนการระหว่างทางนั้นแหละ มันจะทำให้คุณได้รู้ว่านี่แหละมันคือความสุขและชีวิตที่แบบมีรสชาติจริงๆนะคะ มาดูว่าสุดท้ายไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ นี่ไง The Magician นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าเป็นเฉพาะแค่คนที่คิดมีข้อมูลมีความรู้แล้วไม่ลงมือทำแล้วไม่สร้างนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณคิดแต่ไม่ลงมือทำนะคะ จงใช้แรงปรารถนาหรือ passion เนี่ยแหละนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทำสิ่งนั้นโดยที่ไม่ต้องมอง ถึงสายตาของคนอื่น อย่ากังวลว่าจะมีใครแอบมองแอบคอยจับผิดคุณไหม ให้ปล่อยไปค่ะ โฟกัสที่สิ่งที่คุณอยากจะทำ และบอกกับตัวเองว่า ฉันเริ่มต้น เพราะฉันอยากที่จะเติบโตและเรียนรู้ไปสู่สิ่งที่ฉันอยากจะเป็น สิ่งที่ฉันอยากจะมี เพราะสิ่งที่ฉันทำอ่ะ ฉันทำในกรอบของความถูกต้อง จริยธรรม ศีลธรรม ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ อย่าคิดอย่างเดียวแต่จงลงมือทำนะคะ อันนี้คือเนี่ยไพ่บอกมาชัดเจนเลยนะคะ และนะคะสิ่งสำคัญเลยสิ่งที่คุณอยาก จะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะทำให้คุณน่ะได้รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ที่ได้กล้าตัดสินใจ ในการที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำคืออยากทำอะแต่ว่าไม่กล้าทำอะนะคะนี่แหละคือพลังงานไพ่ที่สื่อนะคะ สุดท้ายเห็นไหมนะคะ จาก ช่วงแรกๆ คุณขาดความมั่นใจ พอมันผ่านทุกอย่างมาแล้วอะ มันจะทำให้คุณบอกกับตัวเองว่า จุดดิ่งจุดดาวความไม่รู้อะไรต่างๆนะคะ มันสอนให้คุณน่ะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต มาพร้อมกับความมั่นใจที่เติมเข้ามาทุกครั้งทุกครั้งกับเหตุการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณกลายเป็นราชินีดาบนะคะ ผู้เด็ดเดี่ยว ผู้เข้มแข็งนะคะ ที่บอกกับตัวเองได้เลยว่าฉันตัดสินใจไม่ผิด นะคะ กับการที่ได้เริ่มต้นแล้วก็ลงมือทำสิ่งนั้นมา เพราะประสบการณ์มันสอนให้คุณรู้แล้วว่า อย่าแคร์สายตาคนอื่นมาก อย่ากลัวการที่จะมีใครแอบมอง แอบส่อง แอบคิดกับคุณไม่ดี เพราะสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว สุดท้ายนะคะ พลังงานข้อความจากไพ่ที่อยากจะสื่อถึงทุกคนนะคะ มองว่า เหมือนไพ่อยากบอกทุกคนว่าจงกล้าที่จะเริ่มต้นนะคะ อย่าให้ความสำคัญกับสายตาของคนอื่นนะคะ เชื่อเถอะว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ น้อยคนแหละที่จะมาจับผิดหรือว่าใส่ใจชีวิตคุณตลอด 24 ชั่วโมง เพราะเชื่อว่าคนทุกคนน่ะจะต้องโฟกัสชีวิตของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แม้สิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะคุณไม่เคยทำคุณไม่มีประสบการณ์นะคะ ขอให้กล้าลงมือทำค่ะ บอกกับตัวเองว่า ฉันต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตนะคะ ความล้มเหลวความผิดหวัง ความพังนะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ใจคุณน่ะแข็งแกร่งมากขึ้น มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่า เมื่อมีความล้มเหลว มีอุปสรรค มีปัญหา มีความผิดหวังเข้ามา แต่คุณก็ผ่านมันมาได้นี่นะคะ เพราะเชื่อว่าครั้งหน้าไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหาอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกท้อ รู้สึกแบบผิดหวังหรือว่าล้มเหลว อย่างน้อยคุณก็มองย้อนกลับไปในอดีตว่า คุณผ่านมันมาได้แล้วนี่ เพราะฉะนั้นครั้งเนี้ย ครั้งที่คุณเจอวิกฤต หรือปัญหาหรือความล้มเหลวคุณก็ต้องผ่านมันไปได้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งใจที่เข้มแข็ง ความที่ไม่ย่อท้อ และมันจะทำให้คุณรักษาวินัยมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าอุปสรรคปัญหา นะคะ ความล้มเหลวระหว่างทางตัวนี้แหละ มันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงกล้าค่ะ กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของสิ่งต่างๆ ที่คุณอยากจะทำ แม้แต่ความสัมพันธ์ค่ะนะคะ อย่ากลัวยอมรับในสิ่งที่มันเป็นความหวัง มันเป็นความฝันของคุณและลงมือทำโดยที่อย่าให้ค่ากับสายตาหรือความคิดของคนอื่น เพราะบางครั้งเขาก็อาจจะแค่มองผ่านๆนะคะ สายตาคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แบบมาโฟกัสจริงจังกับชีวิตหรือว่าสิ่งที่คุณทำหรอก มันอาจจะเป็นความคิดที่เราคิดไปก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเป็นเพียงผู้ที่คิดแล้วไม่ลงมือทำ จงคิดและลงมือทำ เรียนรู้และเติบโตกับประสบการณ์ที่มันเข้ามา เพื่อที่จะให้คุณได้เห็นว่าเป้าหมายและสิ่งที่คุณอยากได้อยากเป็นอยากมี มันเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกทีทุกทีแล้วนะคะ นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณในคลิปนี้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย